ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมพามาดูหน้างานนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ ก็แถวนี้เขาเรียกว่าวังกระทะนะครับ ก็เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ ประมาณ เก้า ไร่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่แรกนะครับ ว่าก่อนจะออกมาเป็น พื้นที่แบบนี้นะครับ เราทำอะไรกันก่อนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่กันทีละสเต็ป นะครับ ตอนแรกนะครับ วันแรกที่เราเอารถเข้ามาลงนะครับ เราก็เข้ามาทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะรกไปด้วยหญ้านะครับ จะมีพวกหญ้าพวกอะไร ขึ้นเยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะว่าเก่าเนี่ย เอ่อ เจ้าของที่เดิมนะครับ เขาได้ทำไร่ทำมันแถวนี้กันนะครับ แล้วก็เมื่อขายที่ให้กับเจ้าของที่ใหม่นะครับ ที่ตรงนี้ก็เลย เอ่อ ปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับ หญ้าอะไรมันก็เลยขึ้นนะครับ พอเราเข้ามานะครับ เราก็เข้ามาทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์พื้นที่กวาดหญ้ากวาดอะไรนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ เอ่อ รู้แนวในเรื่องของร่องน้ำแนวบ่อ นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการ เอ่อ วัด วัดบ่อนะครับ ว่าบ่อแรกนะครับ บ่อที่สอง บ่อที่สามนะครับ เอ่อ จุดที่จะต้องวางตำแหน่งนะครับ นั้นอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็มาทำการวางตำแหน่งบ่อนะครับ บ่อลูกแรกนะครับ แล้วก็วัดขนาดนะครับ จากนั้นเราก็ทำรูปบ่อขึ้นมานะครับ บ่อลูกนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับรูปเม็ดมะม่วงนะครับ รูป เอ่อ ลูกเม็ดมะม่วงนะครับ ก็มีทั้งหมด ทั้งหมดนะครับ บ่อทั้งหมดสามลูกนะครับ โดยมีขนาดนะครับ ประมาณสองงานนะครับ ความลึกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ ชายเนินเขานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ โดยปกติพื้นที่น่าจะแถบทางปากช่องทางนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ชายเนินเขาซะส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้นะครับ บ่อทั้งสามลูกเนี่ยนะครับ เราทำเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการชะลอน้ำกักเก็บน้ำนะครับ ใน ในเวลาที่ฝนมันตกลงมานะครับ น้ำจากฝนนะครับ ที่ ที่ไหลมาเนี่ยนะครับ จะได้ไหลเข้าไปเก็บไว้ที่บ่อนะครับ ไม่งั้นแล้วถ้าเราไม่มีบ่อเลยนะครับ น้ำทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันก็จะไหลลงไปข้างล่างหมดนะครับ ถ้าเราไม่ขุดไว้นะครับ เราก็จะไม่มี พื้นที่เก็บน้ำนะครับ ในเวลาที่ฝนมันตกลงมานะครับ ทีนี้ ดินที่เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงว่ามันจะเก็บน้ำอยู่ไหมนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันคงจะไม่ได้อยู่เหมือนกับดินทางภาคกลางนะครับ ที่เป็นดินเหนียวนะครับ เพราะที่เนี่ยนะครับ เป็นดินทราย ทรายแดงนะครับ ขุดลึกลงไปข้างล่างเนี่ยเป็นหินนะครับ ทีนี้นะครับ หลายคนก็จะตั้งข้อสงสัยว่าขุดแล้วเก็บน้ำไม่อยู่จะขุดทำไมนะครับ เราต้องยึดหลักวิธีตามธรรมชาตินะครับ การที่เราขุดบ่อเก็บน้ำนะครับ เมื่อเรามีบ่อเก็บน้ำแล้วนะครับ หนึ่งลูกนะครับ การที่เราปลูกต้นไม้นะครับ ก็หมายความว่าน้ำที่อยู่ในบ่อเนี่ยนะครับ ต่อให้มันจะเก็บอยู่หรือไม่อยู่นะครับ แต่ว่าน้ำนะครับ มันก็ได้ซึมลงข้างล่างนะครับ แล้วก็กระจายความชุ่มชื้นนะครับ เข้าไปในพื้นที่ของเราทั้งหมดนะครับ ก็หมายความว่าต้นไม้ที่เราได้ปลูกลงไปนะครับ มันก็ได้ความชุ่มชื้นจากน้ำในบ่อเนี่ยนะครับที่มันซึมหายลงไปเนี่ยเอาไปหล่อเลี้ยงรากของของมันเองนะครับตามธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเราไม่มีบ่อเก็บน้ำเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ถูกสร้างความชุ่มชื้นอะไรเลยนะครับ ฝนตกน้ำไหลไปหมดนะครับมันก็จะต้นไม้มันก็จะอยู่ลำบากนะครับไม่มีการดึงน้ำขึ้นมาเลี้ยงตัวมันเองค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราทำแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ ต้นไม้นะครับที่เราจะปลูกต่อไปนะครับในอนาคตนะครับก็จะได้สามารถดึงน้ำนะครับจากพื้นผิวเนี่ยใต้ล่างชั้นดินนะครับเอามาหล่อเลี้ยงตัวมันเองได้นะครับเพราะว่าต้นไม้อย่าลืมนะครับต้นไม้ที่เราปลูกมันไม่ใช่พืชล้มลุกนะครับที่ปลูก สามสี่เดือนแล้วก็ไถทิ้งหรืออะไรนะครับส่วนใหญ่เราจะทำเป็นเป็นสวนป่ากันเพราะฉะนั้นสวนป่าที่เราทำนะครับมันจะมีอายุเป็น สามสิบสี่สิบ ปีเป็นร้อยๆปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องวางแบบนะครับให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับทำแบบให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะเพราะว่ามันเป็นอนาคตนะครับการที่เราทำไว้นะครับก็เหมือนกับว่าเราวางโครงการอนาคตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราขุดบ่อเสร็จนะครับทั้งหมดสามลูกนะครับเราก็มาทำการ วัดร่องน้ำนะครับเพื่อที่จะทำการตัก ร่องน้ำนะครับก็โดยร่องน้ำเนี่ยนะครับเราตักร่องน้ำนะครับเพื่อเป็นทางให้น้ำไหลนะครับเพราะว่าชั้นบนเนี่ยนะครับมันจะเป็นพื้นที่สูงนะครับแล้วน้ำจะค่อยๆไหล ลงไปข้างล่างนะครับเราจะทำร่องน้ำนะครับชะลอน้ำเอาไว้นะครับให้น้ำค่อยๆไหลลงไปนะครับแล้วก็ไหลลงไปเก็บที่บ่อนะครับบ่อแต่ละลูกนะครับจะเชื่อมถึงกับถึงกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นร่องน้ำตัวนี้ก็จะเป็นตัวดักน้ำอีกทีหนึ่งนะครับจากน้ำที่ไหลลงมาในที่นะครับน้ำฝนนะครับน้ำที่ไหลหลามานะครับก็จะได้ไหลลงไปในร่องน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็ไหลเข้าไปเก็บในบ่อนะครับ แล้วเราก็จะได้มีน้ำตรงนี้นะครับเอามาใช้ในการทำ เกษตรของเรานะครับ เมื่อเราตักร่องน้ำเสร็จนะครับเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการปรับแต่งพื้นที่นะครับโดยมีถนนนะครับเข้าไปหาพื้นที่ในส่วนกลางก็คือเป็นโคกใหญ่นะครับโคกใหญ่ตรงนี้อนาคตก็จะเป็นพื้นที่ปลูกป่านะครับแล้วก็อาจจะมีบ้านเล็กๆนะครับสำหรับเจ้าของที่นะครับเอาไว้เป็นสวนพักผ่อนนะครับตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นสวนป่านะครับเพราะว่าทางเจ้าของที่เขาวางโครงการไว้เรียบร้อยนะครับสั่งต้นไม้ไว้แล้วนะครับเป็นพันๆต้น นะครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานเกินนี้นะครับก็เดี๋ยวก็จะเริ่มลงต้นไม้กันต่อ นะครับ ก็หลังจากที่เรา ได้ดูรายละเอียดไปแล้วนะครับว่าก่อนจะออกมาเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับเราทำอะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะพาเดินชมนะครับว่าข้างในนั้นเป็นยังไงนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้รถเข้ามานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีขนาดกว้างประมาณ หกถึงแปด เมตรนะครับ เป็นถนนนะครับ เข้าไปข้างในพื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ช่วงที่ระยะเวลาที่เราทำงานนะครับ ก็มีปัญหาในเรื่องของฝนตกนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าฝนตกนะครับ แล้วเราไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพียงแค่ว่าฝนตกนั้นนะครับ รถนะครับอาจจะ ต้องหยุดรอนะครับ หยุดรอให้ฝนหยุดตก แล้วก็ตากให้หน้าดินมันแห้งนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าในเรื่องของหลักการทำงานนะครับ ก็ฤดูนี้นะครับ ฤดูฝนนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับ สามารถทำงานได้ตลอดนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีโครงการทำช่วงนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ตลอดนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโคกนะครับ เพื่ออนาคตนะครับ ตรงนี้จะเป็น พื้นที่จัดสวนเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็มีถนน รอบพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้ให้รถขับวนรอบ จุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ แนวด้านข้างด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นร่องน้ำใหญ่นะครับ เป็นเพียงแค่ร่องน้ำเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำนั้นนะครับ ไหลลงไปในร่องนะครับ แล้วก็พอมาถึงจุดนี้นะครับ ก็จะได้ไหลนะครับ เข้าไปในบ่อน้ำนะครับ ซึ่งเป็นร่องน้ำที่ทำเอาไว้สำหรับเป็น ทางให้น้ำไหลเข้าไปลงบ่อนะครับ ถ้าเราไม่ตักร่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีร่องน้ำนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าฝนตกนะครับ น้ำไหลมานะครับ น้ำมันก็จะพัดหายไปหมดเลยนะครับ ไม่มีการไหลเข้ามาเก็บที่บ่อนะครับ เมื่อนะครับเราทำแบบนี้แล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นร่องนะครับ กลายเป็นช่องนะครับ เอาไว้ดักน้ำนะครับ ให้น้ำ ไหลลงไปในร่องน้ำแล้วก็วนเข้าไปเก็บที่บ่อของเรานะครับ ถนนนะครับในทางเข้าของพื้นที่นะครับ ก็จะถูก ยกขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ทำเป็นนูนหลังเต่านะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะต้องเอาหินมาลงนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ดินมันค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ เวลาที่ฝนตกเนี่ย รถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของโคกตรงกลางนะครับ จะเป็นโคกที่ทำเป็นระดับค่อยๆยกระดับเป็น step step ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีความลาดเอียงนะครับลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ร่องน้ำใหญ่นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำนะครับ ไหลตกลงมาที่ร่องนะครับ แล้วก็ไหลลงไปหาบ่อนะครับ น้ำในพื้นที่ตรงนี้ก็จะไหลลงร่องหมดทุกจุดนะครับ โดยโคกเราจะทำเป็น step step เลยนะครับ ก็แล้วก็ทำให้มันลาดเอียงนะครับ เอียงเอียงเทลงมานะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยไหลลงมานะครับ ตัวโคกตรงนี้นะครับจะมีความสูงนะครับ สูงมากนะครับ เพื่อนะครับเพื่อที่ตรงนี้นะครับมันเป็นจุดศูนย์กลางของพื้นที่นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ วิวค่อนข้างสวยมาก นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวของเจ้าของที่นะครับ ทำเอาไว้เพื่อเป็นจุดชมวิว แล้วก็ในอนาคตพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็เขาจะทำตรงนี้ให้เป็นสวน สวนป่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมนะครับ สังเกตเราจะมีหลุมที่เราขุดทิ้งเอาไว้นะครับ เนื่องจากว่าทางเจ้าของที่ให้เราขุดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาต้นไม้นะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ล้อมนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับนำมา ปลูกในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็เลยขุดทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร่องน้ำใช่ไหมครับ ร่องน้ำก็จะไหลมานะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วน้ำก็จะเชื่อมเข้าไปกับบ่อลูกนี้ นะครับ บ่อแต่ละลูกนะครับ ก็จะมีขนาดประมาณสองงานนะครับ ความลึกก็ประมาณสามเมตรนะครับ สามถึงห้าเมตรนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ลุ่มนะครับ นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ข้างบนนั้นนะครับ จะสูงนะครับ แล้วก็ไล่ๆมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงที่ฝนตกนะครับ ระยะเวลาที่เรากำลังทำงานเนี่ย มันมีฝนที่ตกลงมานะครับ แล้วก็ทางเจ้าของที่เขาได้มาเห็นนะครับ แล้วก็ได้เห็น ทิศทางของน้ำนะครับที่มันไหลมานะครับ ทีนี้นะครับน้ำมันก็จะไหลมาทางนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะไหลลงบ่อเลยนะครับ โดยที่ไม่มีร่องน้ำตรงนี้กั้นตอนแรกนะครับ ทีนี้พอน้ำมันมาเนี่ยมันไม่ได้มาทีละช้าๆนะครับ มันมาไวนะครับ มันก็จะพัดลงไปในบ่อของเรานะครับ มันก็จะไปเซาะขอบบ่อนะครับ เป็นทางน้ำไหลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทางเจ้าของที่เขาก็เลยเล็งเห็นว่าต้องทำเป็นร่องน้ำแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำนะครับไหลมาแล้วก็มาตกที่ร่องน้ำนะครับ มาค้างที่ร่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลอดท่อตรงนี้แล้วก็ไปลงบ่ออีกทีหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะชะลอน้ำนะครับ ไม่ให้มาแรงนะครับ แล้วก็ชะลออายุของขอบบ่อของเรานะครับ ถ้าน้ำฝนนะครับไหลหลากมาแรงๆนะครับ ก็มันจะมาซอกขอบบ่อนะครับ ก็อาจจะทำให้ขอบบ่อของเรานะครับ สไลด์นะครับ แล้วก็เป็นพังได้เร็วนะครับ ทีนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าพื้นที่ทุกที่จะเป็นนะครับ เนื่องจากว่าที่เนี่ยนะครับ มันเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทรายแล้วก็ไม่ใช่ดินเหนียวเกาะตัวกันนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่แบบนี้นะครับ ดินแบบนี้นะครับ ก็อาจจะต้องวางแผนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับ ไม่ใช่เป็นพื้นที่ลาดลุ่มนะครับ คือไม่ใช่พื้นที่ที่ หัวสูงและท้ายต่ำและน้ำไหลมาอย่างนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบนี้ซะทุกอย่างนะครับ ก็ผมจะสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับประมาณเก้าไร่นะครับ มีร่องน้ำล้อมรอบพื้นที่นะครับ แต่อาจจะเป็นร่องน้ำใหญ่บ้างนะครับ เล็กบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นร่องชะลอน้ำนะครับ แล้วก็ทุกร่องน้ำนะครับ ทุกบ่อน้ำนะครับ จะถูกเชื่อมถึงกันหมดนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำนะครับ ที่ฝนนะครับที่ตกในพื้นที่นะครับ ไหลลงร่องน้ำแล้วก็ไหลมารวมในบ่อแต่ละลูกละลูก นะครับ แล้วก็จะมีโคกนะครับ ตรงกลางนะครับ ที่จะทำเป็นจุดชมวิว แล้วก็ทำเป็นสวนป่าตรงกลาง เป็นป่าไล่ระดับ นะครับ แล้วก็บ่อน้ำนะครับ ขนาดสองงานนะครับ ทั้งหมดเลยสามลูกนะครับ ความลึกก็ประมาณ สามถึงห้า เมตร นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาดูพื้นที่แปลงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลง location ทิ้งไว้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ฝนมันตกนะครับ แล้วก็มันจะเละนะครับ ก็อาจจะต้อง ศึกษาเส้นทางหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ข้างในในส่วนของตรงนี้นะครับ มันเละนะครับ เดี๋ยว น่าจะอีกประมาณสักวันสองวันนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าของที่เนี่ยนะครับ เขาก็จะเข้ามา ปลูกต้นไม้กันต่อนะครับ เขาก็จะปลูกพวกหญ้าแฝกนะครับ ตามแนวขอบบ่อ นะครับ แล้วก็ไล่ลงต้นไม้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าฤดูฝนนะครับ เริ่มนะครับ เริ่มจะเข้าหน้าฝนนะครับ ก็พอทำเสร็จนะครับ ก็จะได้ลงต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวฝนตกมาก็จะได้เป็นการรดน้ำไปเลยทีเดียว นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีพื้นที่ลาดเอียงแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาพื้นที่แบบนี้นะครับ ไปศึกษาดูได้นะครับ เพราะว่าหรือจะลองมาเที่ยวดูก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ลาดเอียงเนี่ยนะครับ ผมในช่วงที่ผมทำคลิปมานะครับ ก็ไม่ค่อยมีให้ดูสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะมีหลายๆท่านนะครับ ที่มีพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่ลาดเอียงแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีนะครับ อยากจะปลูกป่า อยากจะปลูกต้นไม้นะครับ แต่ว่าที่มันเอียงนะครับ ไม่รู้จะออกแบบยังไงนะครับ ก็ลองมาศึกษากับพื้นที่แปลงนี้ดูได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่แปลงนี้ก็น่าจะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ให้หลายๆท่านได้ลองศึกษาดู นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร งานหน้านะครับ เราจะไปทำงานที่ไหนกันต่อนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.